สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลานะครับพี่น้องสำหรับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า แอดมินก็ไม่ได้ทำคลิปลงนะครับเพราะว่าแอดมินตื่นมาตอนเช้าก็เห็นข่าวในพระราชสำนักครับก็เนื่องด้วยพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวงนะครับสวรรคตนะครับพี่น้อง ก็ทำให้ประชาชนอย่างพวกเราก็รู้สึก เศร้าโศกเสียใจนะครับ ทางรัฐบาลก็เปิดให้รัฐบาลก็จัดให้เข้าถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับพี่น้อง เวลาประมาณ แปดโมงถึง สิบสอง นาฬิกานะครับพี่น้อง ที่ศาลาสหไทยสมาคมนะครับพระบรมราชวังนะครับพี่น้อง บุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าไปได้นะครับพี่น้องแต่ต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ศิลปินหลายๆท่านนะครับก็ออกมา โพสต์นะครับ เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวนะครับ ก็คืออาจจะพักงานแสดงนะครับงานรื่นเริงงานบันเทิงไปสักพักหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะพักกี่วันนะครับพี่น้องสำหรับน้องต้นข้าวเองก็ได้โพสต์ออกมานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับก็คือพักงานแสดงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ทุกคนก็จะได้ ร่วมไว้อาลัยให้แก่พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พันปีหลวงนะครับพี่น้อง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียใจนะครับเพราะว่า พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีนะครับพันปีหลวงท่านก็ได้เป็นเสาหลักให้กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับพี่น้อง เราก็ต้อง ไว้อาลัยให้แก่ แก่พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระราชชนนีพันปีหลวงนะครับพี่น้อง ที่พวกเราจะทำได้ในช่วงเวลานี้ก็คือการทำดีนะครับ หรือว่าทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมให้กับประเทศชาติของเรานะครับ นั่นแหละครับก็คือการ ถวายความจงรักภักดี ของ ประชาชนประสบนิกรทุกคนนะครับพี่น้องอะไรที่ทำได้เราก็ต้องทำนะครับ ก็มี หลายๆประเทศนะครับก็ส่งสารแสดงความเสียใจให้กับ ประเทศไทยนะครับพี่น้อง อย่างเช่นภูฏานนะครับซึ่งเป็น ประเทศที่ใกล้ชิดกับประเทศไทยมากนะครับดาราศิลปินหลายๆคนนะครับก็ออกมา โพสต์นะครับเกี่ยวกับงานแสดงนะครับก็อาจจะงดไปนะครับน้องต้นข้าวเองก็ออกมาโพสต์นะครับในเพจส่วนตัวเกี่ยวกับ กรณี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะต้องหยุดพักอีกนานขนาดไหนนะครับก็ต้องรอฟังข่าวจากทางรัฐบาลนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้แอดมินก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ รายการไทยรัฐนะครับพี่น้อง ไทยรัฐอวอร์ดนะครับที่สุดแห่งปี หมอลำลูกทุ่งแห่งปีนะครับพี่น้อง ก็จะมีศิลปินหลายๆคนนะครับที่ถูกเสนอเข้า ชิงรางวัลนะครับพี่น้อง อย่างเช่น ไรอันกาดบัณฑิตต้นข้าวสุปรียานะครับยูริโตเกียวมิวสิกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวท็อปของวงการนะครับที่อยู่ในกระแสที่ว่าแรงมากนะครับในตอนนี้ เอฟ ซี ที่รักใครชอบใครนะครับก็ โหวตเข้าไปครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ ถึงวันที่จะตัดสินแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับพี่น้องเราก็จะได้รู้แล้วว่าใครคือที่สุดแห่งปีนะครับ ก็คือรางวัลไทยรัฐนี่เขาก็จัดเป็นประจำทุกปีแล้วครับ ก็พูดถึงว่าเป็นรางวัลที่ ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นรางวัลทรงเกียรตินะครับ แต่ก็ไม่ใช่แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าใครที่ไม่ได้รางวัลนี่ก็จะล้มหายตายจากไปจากวงการบันเทิงนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็เป็นเพียงแค่รางวัลประกาศเกียรติคุณนะครับว่าผู้ที่ได้ มีคะแนนมากที่สุดนะครับที่ผลโหวตจากประชาชนนะครับพี่น้องก็คือมี เอฟ ซี มากที่สุดนะครับ รายการนี้ก็เอาผลโหวตนะครับพี่น้อง ใคร ที่รักใครชอบใครก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ สำหรับแอดมินเองนะครับแอดมินก็เชียร์ทุกคนนะครับแต่แอดมินก็มีอยู่ในใจแล้วนะครับว่าแอดมินจะโหวตให้ใครนะครับแต่แอดมินก็ไม่สามารถที่จะ พูดออกสื่อได้นะครับเพราะว่าแอดมินขอเป็นกลางเถอะครับพี่น้องเลย เพราะว่ารักพี่ก็เสียดายน้องครับตัดสินใจไม่ถูก เพราะว่า ไม่ว่าจะ น้องต้นข้าวสุปรียาน้องไรอันกาดบัณฑิตน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องยูริโตเกียวก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีคุณภาพทั้งสิ้นนะครับ ถ้าแอดมินเป็นกรรมการนี่แอดมินก็คงจะ สละสิทธิ์ละครับพี่น้องไม่ขอตัดสินแล้วครับ เพราะว่าตัดสินยากเหลือเกินนะครับต่างคนต่างก็ทำผลงานได้ดีนะครับน้องต้นข้าวเองก็มาแรงเหลือเกินนะครับในช่วงปีนี้โอ้โหบอกเลยว่ากระแสของน้องต้นข้าวนี่ บอกเลยว่าสุดๆแต่ข้อ เสียเปรียบของน้องต้นข้าวนะครับก็คือว่า น้องต้นข้าวนี่ยัง ยังเข้ามาในวงการบันเทิงยังไม่นานนะครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี เองก็อาจจะยังไม่เหนียวแน่น เท่ากับ ศิลปิน อย่างน้องไลอันอย่างยูริอย่างอุ๋งอิ๋งนะครับก็คือ ทั้งสามคนนี้เข้ามาในวงการบันเทิงนานแล้วนะครับ ก็ทำให้มีแฟนคลับค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับ พี่น้อง เราในปีที่แล้วก็น้องไลอันน้องยูริน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็เข้ามาหนึ่งสองสามเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ละครับ เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนะครับ ช่วยกันโหวตเพราะมันเอาเสียงโหวตเป็นเป็นเกณฑ์ตัดสินนะครับ พี่น้อง แต่ทั้งสี่คนที่แอดมินคิดว่าจะเข้ามาหนึ่งสองสามสี่นะครับ ก็ยังไม่มีใครที่มีผลงานเพลงที่เปรี้ยงแบบขีดสุดสักคนนะครับ พี่น้อง ก็ต้องรอดูนะครับ แอดมินก็มองว่าตัดสินยากละครับงานเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละครับ พี่น้อง วันนี้แอดมินก็มาพูดคุยเรื่องเล่าวข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าแอดมินเองก็หยุดไปวันสองวันนะครับ พี่น้อง ครับสำหรับวันนี้แอดมินเองก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับร่วมกันทำดีให้กับแผ่นดินนะครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ พระชนนีนะครับ พันปีหลวงนะครับ พี่น้องเราทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เป็นการถวายความจงรักภักดีนะครับ แอดมินเองก็เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง